สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง MUTELU พาเอดมินเพจของ ทางช่องไตรเทพ Channel นะครับ น้องปุ๊กนะครับ มานวด รักษาอาการปวดเมื่อยนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ด้านข้างนี้นะครับ เป็นสมุนไพร ที่ ไว้บริการญาติโยมนะครับ ที่หลวงพี่ทำหลวงพี่อำพลทำขึ้นมาเองนะครับ สกัดจากใบกระท่อมอย่างที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็มีทั้งสีเขียวสีเหลืองนะครับ กลิ่นหอม ที่สำคัญคือ ราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพิธีกรรมการนวดนะครับ หลวงพี่นวดผู้หญิงได้นะครับ ผู้หญิงเขาใส่ถุงมือทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเขานวดให้อย่างไรนะครับ หลวงพี่ที่นี่มีอะไรให้บูชาจำหน่ายบ้างครับสำหรับยาหม่อง
ยาหม่องนี่เขาจะมีฟ้าทลายโจรว่านม้าเถาเอ็นอ่อนก็คือเป็นน้ำมันเหลือง
ครับ ครับ
น้ำมันเหลืองเราตอนเนี้ย มีอีกมีสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง
ครับ
สูตรที่สองเนี่ยจะเป็นโยมอ่ะเขาเอาสูตรมาให้เอากลิ่นมาให้เราดม
ครับ
แล้วอยากให้เราทำอีกสูตรหนึ่ง
อ่า
เราก็ทำออกมา ทำวันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้คิดว่าขายจะให้แจกให้เขาไปใช้
ทดลองใช้
แต่เขาซื้อเลยขวดละร้อย เพราะว่า
<laughs> ที่นี่ที่นี่ขายขวดเท่าไหร่พี่
หกสิบบาท
หกสิบบาท
ครับแต่ถ้าสั่งก็ต้องมีค่าส่งด้วยนะครับแต่ตัวเหลืองเนี่ยสีเขียวเนี่ยจะเป็นกระท่อม
ครับ ครับ
สีเข้าไปอยู่ในห้องไปเอาตัวใหม่
อ่า
สีเหลืองตัวใหม่
อ่า สีเหลืองตัวนี้ใบเท่าสีเหลืองก็หกสิบบาท
สีเหลืองตัวใหม่เนี่ยเราทำออกมาเนี่ยเพื่อ
แปลขอโทษแปลโทรศัพท์ แปลโทรศัพท์ อ่า
ให้ลูกค้าที่เขาอยากจะใช้
อ่า สีเหลืองก็จะทำให้มาจากลูกค้าอยากจะใช้ หลวงพี่สีเหลืองถูกกว่าหรือยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ไม่ใช่ครับสีเหลืองตัวใหม่สีเหลืองตัวใหม่ ที่ไม่ใส่ตลาด สีเตรียมใส่
นี่ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรของวัดเองนะครับ
อันนี้พี่ลองดูนะครับว่า
เดี๋ยวหลวงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่ผมผมเหน็บหน่อย
อ่ะพี่ลองดูครับพี่ลองมาลองดูสีอันนี้คือสีเหลืองดั้งเดิม
ครับ
เอาลองดมดู
หลวงพี่ตอนนี้มีคนมามารู้จักเยอะไหม
ก็ปากต่อปากแล้วก็จากท่องของพี่ไอ้ตัวนี้จะเป็นกลิ่นตัวใหม่
ครับ
จะต่างกันลองดมดูว่าต่างกันไหม อืม อืม
นี่นี่
อันนี้
วันนี้เราจะพาน้องปุ๊ก มานวด น้องปุ๊กเป็นอะไรมาวันนี้
อันนี้เจ็บ
เล่าเล่าถึงอาการหน่อย เดี๋ยวตอนตอนนั่งแล้วไม่ work ไม่ work อ่ะ
เจ็บเข่ากับเจ็บ
เดี๋ยว
สะบักหลัง
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ครับ
เจ็บเข่ากับสะบักหลัง หลวงพี่เจ็บเข่ากับสะบักหลัง เฮ้ย อันนี้เจ็บเข่า
เอาไม่เป็นไร
เจ็บ
คือเจ็บเข่าเนี่ยอาจจะพี่อาจจะขึ้นบันไดโดยที่ ไม่ถูกท่าหรือเดินขึ้นไปแล้วบิดนิดนึง แล้วนี่ทำบ่อยๆ มันก็เลยทำให้เอ็นน่ะ มันไปขบ
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่าอาการแบบเนี้ยของคนที่อายุขนาดเนี้ยไม่น่าควรเป็น
ครับ
แต่มันเป็นอาจจากการที่เราเดินเดินไปปุ๊บขาเราบิดหรือเราฉีกอะแต่เราเดินเรามันเป็นนิดๆแล้วมันก็เป็นลามมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วแก้ไม่ออก เพราะว่าการที่เราอะ มันอยู่ในเส้นเอ็นตรงนี้ มันเข้าไปอยู่ในลึกๆ มันไปบิดข้างใน
ครับ
เหมือนกับเราเป็นตะคริวอะ เราเป็นตะคริวเรานอนเหยียดขาอยู่ปุ๊บเรางอเข้าไวปุ๊บเนี่ย เส้นเนี่ยมันบิด มันก็จะวุบมา เข้าไปตรงหัวมุมเนี่ย เข้าทีนี้ทีนี้ทีก็บิด เหมือนกับเชือกอะมันหมุน
หลวงพี่ครับ ผู้หญิงมานวดที่นี่ตอนแรกเขามีอคติ มีมีไม่อยากมานวด แต่ตอนทุกร้านเขาเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าเราแก้เพราะมันก็มี หมอผู้ชายทั้งทายาทั้งอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแก้ออกให้ได้ บางคนเขาเห็นเราทำไว เอ่อทำไวเหมือนกับเหมือนกับเล่นกลอะ เขาก็งงว่าทำไมผมเหมือนเล่นกล ผมบอกว่าทำไม่เป็นนะครับ ที่ไปค่อยๆตบตบตบแล้วหายไม่มี
อ่า
เราก็เลยต้องอันนั้นหมอ เพราะถ้าไหล่ที่มีปัญหาเนี่ยหนึ่ง ที่เกร็งอยู่หน้าคอมเยอะ กลมอยู่หน้าคอมแล้วก็ ทำ มันก็เลยมีปัญหากับตัวเส้นตรงนี้ได้
นี่นะครับ
ครับ
เป็นเป็นนโยบายของที่ชัดเจนหลวงพี่นะครับ
ครับ
ให้คนขึ้นสวรรค์บนดิน
ใช่ ดีกว่าเป็นแล้วมา แต่ตอนนี้ถ้าเราอะเป็นนิดๆหน่อยๆอย่างเรา
ถ้าใครรู้สึกว่า เจ็บหลังหรือมาปวดเมื่อยนะครับรีบรีบมาแต่หัววันเลยนะครับ
มาเลย ครับเข้าห้องเลย
นี่นี่หลวงพี่ก็จะมีลูกศิษย์คอยดูแล ถ้ามีผู้หญิงมา แต่แต่คนมานะเขามากับครอบครัวมากับเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเรียกเข้าไปในห้องหมดนะครับเพราะว่าไม่อยู่สองต่อสองหรือเดี่ยวต่อเดี่ยว
อ่าครับ
เพราะว่าเราต้องมีคนอื่นเข้าคุมช่วย
ครับ
เพราะว่ากันปัญหากันคารหาเข้าต่อ
คนโลกสวย
โรคส่วนรวม
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยเป็นกลิ่นที่อ่าเป็นยูคา เป็นเป็นยูคา
ครับ
ครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวเชิญเลยนะครับ ลองดูครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ นี่ ปกตินะครับ ถ้าผู้ชายนะครับ นุ่งกางเกงสามส่วนมาจะดีนะครับ ไม่ต้องกางเกงยีน แต่นี่กางเกงยีนได้ทั้งนั้นนะครับ เชิญ เชิญน้องปุ๊กครับ นี่
โอ้โหโทษโทษเข้าเลยครับ
นี่นะครับ เฮ้ย ทาทาอยู่ทาอยู่ไม่เป็นไรนอนเลย
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นขึ้นนอนเลยครับ นอนหงาย นอนหงายหรือนอนคว่ำก่อน
อ่านอนคว่ำครับ
นอนคว่ำก่อน
นอนคว่ำจะง่ายกว่า
หลวงพี่ทำไมมีสองเตียง
เอ่อตอนที่มันฉุกเฉินหลายๆคนคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาเนี่ย มันจะใช้เวลานานกว่า
คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาเป็นเวลานาน
ใช้เวลานานกว่า
หลวงพี่วันก่อนผมเจอคนเส้นเลือดแตกในสมองแล้ว มือเขายกไม่ได้เลย แก้ได้ไหม
ก็ต้องมาดูก่อนครับ เพราะว่าว่าเพราะว่าเส้นมันจะเยอะหรือน้อย
อ่า
ถ้ามันไม่เยอะเราก็ คือคำว่าแตกเนี่ย คือแตกในเส้นเส้นหลัก เส้นรองแล้วก็เส้นฝอย มันมีทั้งสามระดับเส้น ไม่ใช่อยู่ในเส้นเดียว
นี่นะ นี่นะครับหลวงพี่ก็จะนวดนวดให้ให้นะครับ
ก็คือเสร็จแล้วเนี่ยสมมติสมมติถ้าสมมติถ้าเขาเป็นอยู่ในตัวเขาเนี่ย
หลวงพี่จะนวดจะใส่จะ หลวงพี่หลวงพี่จะใช้ใช้ถุงมือ
มันจะมีเป็น ใช้ถุงมืออยู่แล้วครับเพราะว่าเราใช้ถุงมือเข้าก่อน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนพูดเดี๋ยวโดนต้องแตะเนื้อต้องตัวนะครับ
ใช่ใช่ครับอ่ะเริ่มเสียงจะดังนิดนึงนะครับ ไม่เป็นทั้งตัว ตรงเนี้ยเราเอาตรงเข่าเพราะบางทีถ้ามันดึงมากมันก็ติดเหงื่อ ถ้ามีแบบเนี้ย เราจะสามารถรู้ได้รู้ได้ว่าคนเนี่ยอย่างพี่เนื้อปวดไหล่มากๆเนี่ยพี่จะไม่ค่อยชอบกินผักเขียว ให้ได้วันละถุง พี่ก็จะไม่ค่อยมีอาการกิน พวกผักขมพวกผักใบตำลึงพวกผักเขียว น้ำใบบัวบกอะไรพวกเนี้ยถ้าพี่กินบ่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะอ่ามันจะผ่อนคลาย จากตัวเราก็คือเราไม่จะจะไม่ขาดแมกนีเซียมเพราะแมกนีเซียมเนี่ยมันหามาแล้วก็ใช้ไป เพราะว่าอาการแบบเนี้ย มันมีผลกับการที่เราเห็นเส้นมากกว่า เหมือนพี่อะครับถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย ทุกคนอาจจะไปหาหมอ แต่หมอเขาจะตรวจดูอาการก่อน และถ้าไม่มีอาการเวรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ มันก็จะเหนื่อย เหมือนคนไข้ไปหาหมอปุ๊บเนี่ยไปทะเลาะกับหมอก็เพราะว่า นอนเฉยๆดูแล้วไม่ทำอะไรสักที ที่จริงเขาก็ดูแหละครับไม่ใช่ว่าไม่ดูเขาก็ตรวจ ความดัน ความดันลดลงไหม ค่าความดันมันจะขึ้นไหม ถ้าค่าความดันมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะให้เราเขาก็จะมาเช็คตัวเช็คเนื้อเช็คตัวให้มันลง หรือให้อุณหภูมิต่ำลง แต่มันจะเกิดอาการวูบ เอาข้างตอนนี้เราจะ เอา ในเข่าเลยนะข้างเดียวหรือสองข้างครับเนี่ย
ข้างเดียวมันเจ็บเส้น
ได้ครับโอเคเส้นข้างนะครับโอเคครับพี่บิดนิดนึงโอเค อ่ะ ใช้ตรงนี้ไหมพี่
เฮ้ยโอ๊ะ
อืม
ขอขอผิดกฎหน่อยนะ
ฮะ
เดี๋ยวแทงเข็มให้นิดนึง
อืม
ต้องแทงครับเพราะเส้นตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังเส้นตรงเนี้ยมันเป็นข้อสปริงตรงนี้ของพี่เดี๋ยวผมวิ่งเข้ามาตรงนี้หน่อยนึง
อย่าอย่าจินตนาการไกล
มันมันจะเหมือนกับมดกัด
อ่ะหลวงพี่ขอแค่วนเดียวนะ
ครับยี่ห้า
เออครึ่งวนก็ได้วนครึ่งวนได้ไหม
ได้ครับ
ครึ่งวนนะ
เดี๋ยวเอาแบบร้องๆก็ได้ เอาแบบพี่วันนั้นใช้แปดแปดโวลต์
<laughs> เฮ้ย
เอาลอง
อย่าอย่าพูด นะ
พี่
หลวงพี่หลวงพี่เขาก็จะใช้วิธีฝังเข็ม
เข้าไปร่วม
เพื่อจะกระตุ้น
ร่วม ร่วม
เซลล์ประสาทนิดนึงนะครับ
ใช่ไหมครับเส้นพี่รู้สึกไหม
ถ้าถ้าไปที่อื่นเนี่ยเขาจะนวดอย่างเดียว หรือเขาจะฝังเข็มอย่างเดียว ถ้าฝังเข็มนี้เขาก็ไม่กระตุ้นกระแสไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ
มีครับกระตุ้นกระตุ้น
นี่ อันนี้นะครับ มีคนมีแพทย์ที่ มีความรู้เรื่องฝังเข็มเนี่ยนะครับ แหมนี่นะที่ให้ดูนะครับ
เอาละครับหนึ่งสองสาม รู้สึกไหมครับหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ลองได้ครับ ลองได้ครับ
อืม
โอ้ย
เออ ลองได้ครับ
อืม
เสร็จแล้ว
ครับผมนวด
จินตนาการไปถึงโลกพระจันทร์เลย
ครับ
<laughs>
ครับ ลองดูใหม่ครับลุกขึ้นดูครับ
อ่าหลวงพี่ด้านด้านหน้าต้องต้องนวดไหม
ดีครับเดี๋ยวก่อนครับใจเย็น
โอเค นี่นะครับ
ลองดูลุกนั่งดูว่าเป็นไง
เป็นไง โอเคไหม ไอ้ที่ไอ้ที่ที่ปวดนี่จะหายเลยเลย
เอาครับลุกนั่งดูก็ได้ครับ
ยุกนั่งลุกนั่ง
ครับก้าขาลุกขึ้นนั่ง
นี่นะครับ
ขึ้นมา เอาเข้า
มันก็
ดีดีขึ้นไหมเอ้ยอย่าโกหกพระนะ บาป นี่
มันก็ดีขึ้นเนาะ
โอเค
ลองดูครับถอยมาลองยกขาสูงๆแล้วค่อยจับตรงนี้ขึ้นดู
โอเค
กดแล้วก็กดเลยครับกดเข้าตัวเลยครับ
ว่ามันเวลาถ้ารู้มันเจ็บมันจะแบบท่าเนี้ย
เอาเลยครับ
เออมันก็ไม่ค่อยเจ็บ
เอาลองดูครับ
นี่นะครับจำ
ปกติอะถ้าอย่างเงี้ยกดแบบโอ้โหเส้นตรงเนี้ยมันตึงเจ็บมากเลยอะ
ครับ อืมครับ พอเราแก้เส้นที่มันไปรัดนะมันไปติดติดติดแล้วมันก็ค่อยออกแล้วก็รอยที่ล้มแล้วล้มที่มันจะจางออก ครับตอนนี้ลองดูครับเป็นไง ลองดู หรือจะเข้าเครื่องนวดเข้าไปอีกทีก็จะโล่ง
นวดใช่ป่ะ
ใช่ไหมครับเพราะมันจะโล่งกว่าเพราะว่าการที่เราใช้สองเข็มสามเข็มเราไม่
หลวงพี่พูดดังๆหน่อย
เราใช้เข็มสองเข็มเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะเราไม่ได้ใช้เป็นร้อยเข็ม
อ่า
เพราะจุดเราแก้ตามจุด ไม่ได้แก้ทั้งทั้งแถบ ถ้าเป็นการฝังเข็มคือแค่แก้ทั้งแถบ กับแก้เป็นจุด เราใช้แก้เป็นจุดไม่ได้แก้เป็นซี่ เป็นครึ่ง
ครับอ่าโอเค
มันก็เลยจะดูง่ายกว่าครับลองดูครับเดี๋ยวตั้งไหล่ครับ นั่งครับนั่งเลยครับ อ่ะตีนเข้ามาเอาตรงตรงนี้เดี๋ยวคอ ตรงคอเนี่ยครับที่
มันจะเจ็บตรงนี้
ได้ครับตรงโหนกนี้นะครับโอเค ดูที่ผ้ามา ไอการที่เราจี้เข็มเนี่ยเราก็เหมือนกระตุ้นปลายประสาทเหมือนกับเราเครื่องกด แต่มันจะรู้สึกนิดนึง
หลวงพี่ขอแค่วนเดียวนะ
ครับ
ต่ำกว่าวนก็ได้นะครับ
มันจะไม่รู้สึก วันหลังมาตื่นมาใหม่เทพเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวจะถ่ายให้เรียบร้อยหมดเลยตั้งแต่ต้นแรกจนถึง มาไหมครับ
โอ้
เอาออกทิ้งครับโอเค ลองดูหยิบดูครับ ลองลองดูดูดูเลยครับ ให้แบบที่พี่จะรู้สึกปวดเลย
เจ็บอยู่เหมือนกันนะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะนวดย้ำอีกหน่อยนึง
เป็นไงครับเป็นไงเจ็บไหม เจ็บนิดๆแต่ได้โล่งหรือหรือหนักกว่า
อืม อืม โล่งขึ้น
โล่งขึ้นตีไทยดังเลยได้คันคอ นะครับครับได้ครับครับผมว่า ตีเย็น น้องก้มคอนิดนึงครับ เนี่ยไม่ไม่แข็งละ ไม่แข็งละ แต่บนต้นคอมีไหมอย่างนี้มีอาการไหม หนักคอไหมเหมือนกับคนขี่คอไหม
ไม่มันแค่เจ็บตรงแบบจุดอ่อนๆเนี้ย
แต่นี่เจ็บไหมตอนนี้
ไม่
แนวว่าตรงนี้ก็กระดานนะ ตรงนี้กระดาน เจ๊เจ็บไหมอีกครับ เอากระดานมากนะครับ ยี่ห้า เพราะว่าทางผื่นมันก็ไปเกาะเยอะมันก็เลยล้างเยอะ
หลวงพี่เสียงดังหน่อย
มันก็ เอ่อทั้งผื่นนะมันไปล้างเอาไว้เยอะมันก็เลยส่งผลให้มันรู้สึกว่ามันตึงหรือไม่คนขี่คอ อ่าเหมือนกับคนขี่คออะไรแบบเนี้ยครับตอนนี้เราใช้ไฟเนี่ยให้มันวิ่งเข้าหากันปุ๊บมันจะไปฆ่าตัดให้อย่างนี้
เอา
โอเคครับ เป็นไงครับตรงนี้โล่งกว่าเดิมเลยล่ะ ตรงนี้
ปุ๊กพาพาแฟนปุ๊กนี่มีมีอ่อนแรงไหมกล้ามเนื้ออ่อนแรงไหม ถ้าถ้าพามาควรพามาแบบปุ๊ก
ได้ครับอย่าไปปล่อยปล่อยไว้นานอ่อนแรงเพราะ
อย่าอย่าปล่อยปล่อยไว้นาน
เพราะว่ามันดึงเยอะขึ้น เส้นมันจะตามไปทั้งประตูเงินประตูลมขึ้นไปถึงตลับเพชรหมด ก็มันจะขึ้นไปหมดเพราะว่าพวกเนี้ย มันจะส่งผลให้พี่อ่ะหมดเลย เพราะตอนนี้พอมีแรงมาได้มาเถอะ จากมาจากสระแก้วอ่ะยังมาไกลอ่ะวิ่งเลี่ยงมา จังหวัดตากอะไรเงี้ย บอกจังหวัดหนึ่งมาอีกจังหวัดหนึ่ง อ่าลองดูใหม่ครับ
เอ้า
อืม
ของปุ๊กไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดวิดีโอนี่หว่า เฮ้ย เอ้า จริงๆนะปุ๊ก
อืมเลย
ลืม
โล่งเลย
เอ้าลงมา
ครับ
หลวงพี่ด้านหน้าหน่อย
ครับเดี๋ยวนอนคว่ำอีกทีเดี๋ยวคัดเข้าไปตรงเส้นเข่าอีกที
เฮ้ย ไม่ได้กดนี่หว่าปุ๊ก ปุ๊กหยุด
อ๋อกดผิดเมื่อกี้มันมันเปิดหัวทิ้งไว้ไง
ไม่ดูลองดู
อ๋อ
โอเค
แล้ว
มีเส้นเดียว
กดผิด
เส้นเดียว
เฮ้ย
ลองหงายครับ
หลวงพี่ เริ่มต้นใหม่ได้ไหม
อืม
ฝังเข็มใหม่
ไม่เอา
นอนหงายครับเอาหงายหลัง เราไปชิดขอบตรงนี้
หลวงพี่ ที่เราฝังเข็มแล้วก็กระตุ้นกระแสไฟฟ้านี่มันช่วยอะไร
เอ่อพวกรถไขแอร์รถแอร์รถไอเนี่ย พังผืด มันช่วยลดพังผืด แล้วมันทำให้เส้นมัน
ที่นี่หมอหมอฝังเข็มเคยมาฝังเข็มกับหลวงพี่หลายท่านแล้วนะครับแล้วเป็นอาจารย์หมอด้วยนะครับ
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสาม บางทีมันเจ็บจากเส้นนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาเข็มมาเข็มนะครับ โอเค ยี่ห้า ยี่ห้านะ ที่ใส่กางเกงยีนมาก็ไม่มีถอดครับที่นี่ รับประกันว่าไม่ต้องถอด ที่ที่แบบความเลยครับ ครับ ไหนเลขสองไหม
สองสาม
สองถอยแล้วสอง โอเค ครับสองทีครับ มาไหม
มา
โอเค ลองตรง
เออ
จบ ได้ได้สักหน่อยก็ยังดีนะครับเมื่อกี้นี้
ลองดูใหม่ครับว่าโล่งกว่าเดิมไหม มันได้ขาใหม่
อืม
เป็นไงบ้างครับ
เบาเลยอ่ะ
เบา
อืมมันได้ขาใหม่เลย
เนี่ยมันผ่าน
เบาเบาเหมือนโกหกว่าเมื่อเป็นอะไรมา
ใช่ครับมันได้ขาใหม่นะครับ
เออ
มันไม่มีอาการ
มันเบาเลยอ่ะ
ครับเพราะว่าค่าที่พี่บิดอ่ะเส้นที่มันบิดอยู่เนี่ยเราไปจี้มันพอดีมันก็ตึกเข้าไปอีกทีเดียวมันจะออกทันทีเลย
หลวงพี่เดี๋ยวเราจะนวดด้านด้านหน้าให้ด้วยไหม
ลองนะครับ ไปนะ
ด้านหน้า
ได้ครับลองไง
ด้านด้านหน้านอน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 หงายท้อง หลวงพี่ได้มีโอกาสเพื่อนวดเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคุณพระผู้ใหญ่มาหลายท่านแล้วนะครับ นี่นะครับ
ที่เราไม่ค่อยออกชื่อเพราะว่าเราไม่อยากจะเอาชื่อเขามาหากิน แต่เราว่าเราเอาชื่อเขามาหากิน เราไม่ได้คิดเข็มดีกว่า บางคนเขาถาม
เบาๆเลยอะ
อ่ะ
นวดดีกว่าคราวที่แล้วใช่ไหม เพราะว่าคราวที่แล้วนวดยังไม่มีพวกปุ่มเราจะจี้เข็ม พอตอนนี้เราจี้เข็มลงไป
พอพอจี้ปุ๊บมันถึงเส้นกว่าอย่างเงี้ย
ฮะ
คือมันเข้าไปถึงเส้นกว่าสิ
อ่ะเฮ้ย <laughs> ตอนตอนมานะครับ พยายามเกลี้ยกล่อมว่าสักหน่อยหนึ่งสักวนเดียว พอพอพอปุ๊บเออเฮ้ย มันเหมือนกิน อ่ะกาแฟสด ถ้าถ้า
จะแป๊บๆเหมือนกันนะ
เออ นี่
คือคือมันมันเหมือนกับว่ามันไปเข้าไปหาตรงเส้นที่เราเป็นเลย
ปุ๊บเข้าไปใกล้ๆหน่อย
เพราะว่าเกิดถ้าเราไม่ได้เข้าไปตรงเส้นที่เราเป็นเนี่ยเรา ไม่ออกเราจะรู้ได้เลยว่า
อันนี้ไปหาหมอมาเขาก็ใช้แบบอะไรไม่รู้ว่าแปะแปะแปะรอบเข่าแล้วก็ปล่อยไฟมาเหมือนกันอ่ะ
อุปกรณ์อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์
อ่ะ
มัน
อันไหน
มันก็แค่รู้สึกมันก็
แบบว่า ผมพี่
ก็เจ็บเหมือนเดิมอ่ะมันก็รู้สึก
แล้วตอนเนี้ยลองวิ่งก็ได้
ตอนนี้เหมือน เหมือนมันเข้าไปถึงเส้นแล้วมันมันเหมือนคือโล่งไปเลยอ่ะมันไม่เจ็บอ่ะ
ไม่เหมือน ครับเพราะว่าในตัวในท่อของพวกกระดูกเข่าที่มันเป็นพังผืดเกาะข้างในอ่ะมันก็จะออกไปเยอะ เหมือนกับเราเสียบไฟไว้แบบเนี้ย กับน้ำมันหมุนเนี่ยมันก็จะละลายออก เพราะมันมีขั้วลบกับขั้วบวก มันก็จะค่อยๆเข้าหากัน การแก้เส้นเนี่ยมันก็มีผลกับตัวอาการของเรา คือถ้าไม่ได้ลองก็ไม่รู้ แต่ลองกับคนอื่นไม่เหมือนกับที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันก็จะแตกต่างกันไปอาการ การที่เขาจี้ แต่ว่าเราจี้เนี่ยจี้เอาตาม คุณเป็น รักษาตามจุด อ่าเพราะว่าการที่เราเห็นว่าเป็นปีกแตกเนี่ยเราต้องร้อยทั้งแตกทั้งทั้งแถบ แต่ถ้าเป็นจุดที่เป็นเขาปวดเข่าปวดไหล่ นั่นคือจุด ปวดข้อมือเป็นจุด หลังเป็นจุด มีติ่งแตก โตนี้ต้องเอาครึ่งหนึ่ง คือซ้ายต้องเอาขวาถ้าเป็นขวาก็ต้องไปเอาซ้าย ต้องพวกนี้ต้องแก้ออก เหมือนกัน เป็นจุดนะเราเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าครึ่งตัวหรือครึ่งซีกเราก็จะต้องบอกเขา ไม่ใช่ว่าเราทำมัน จำนวนปริมาณของการกดน้อยกว่า การแก้จะง่ายกว่า
หลวงพี่ กระแสไฟเนี่ยให้ไปเท่าไหร่ ห้าคิดตั้งแต่ถ่านก้อนเดียวหรือยังไง
ถ่านก้อนหนึ่งเริ่ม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 ตั้งแต่สองหนึ่งโวลต์เอ่อสองโวลต์
หนึ่งโวลต์ก่อนไหม
เอ่อหนึ่งโวลต์นี่จะอ่อนมาก
อ่า
จะเหมือนที่พี่ปวดที่โรงพยาบาลหนึ่งโวลต์ผมจะสองโวลต์สองโวลต์ขึ้นสองสามสี่ห้าแต่ผมก็
อ่า แล้วหนึ่งจุดห้า
ของผมไปอยู่ไม่เกินไม่เกินสี่เพราะว่าตอนนี้ปรับอยู่หนึ่งกับสองแค่นี้เอง
อ่า
ไอ้หนึ่งขีดกับสองขีด
อ่า
เพราะถ้าไปสามขีดนะมันจะร้องจักจักจะร้องกว่านี้
แต่ร้องแล้วก็จบไม่เจ็บต่อ
จบคือเราแค่แตะๆไม่ได้หนีบไว้แตะๆตึ๊กตึ๊ก
อ่า กระตุ้น
ตึ๊กตึ๊ก แค่นี้แตะ
ประมาณสองวินาที
ประมาณนั้นแต่แตะ ถ้าแช่ก็มี แช่ก็มีก็คือใช้โวลต์ต่ำสุดอะจะแช่จะนับหนึ่งถึงสิบเช่นว่าหนึ่งโวลต์เนี่ย เราก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถึงสิบ แต่ไม่เกินสิบห้า
อ่า
ไม่เกินสิบห้าจะสิบเจ็ดแปดเก้าแต่ไม่เกินสิบห้าแต่อยู่ทุกทีเกินสิบสามก็หยุดละ แล้วก็หยุดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ทำใหม่ เป็นสองเที่ยวอันนี้คือจะไม่รู้สึกแต่รู้สึกร้อน รู้สึกร้อนในเส้นแต่ ไม่รู้สึกกระตุก กับกระตุกแต่จะไม่รู้สึกร้อน
หลวงพี่ครับ
อ่าคือหมายถึงว่าถ้าเอาไฟอ่อน จะรู้สึกร้อน แต่ไม่กระตุก แต่ถ้ากระตุกจะไม่ร้อน ให้เลือก
หลวงพี่เริ่มรักษากี่โมงยันกี่โมง
ก็เริ่มมีแขกเข้ามาเรื่อยๆครับ
ตั้งแต่ตอนเช้า
จริงๆแล้วมันก็มีมาตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปอะครับ
อืมตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงถึงเย็นนะครับ
ควรจะมาตั้งแต่เที่ยงหลังเพลนะครับก็ถ้ามาก่อนเพล
ไม่มี อ่า ก็เจอถ้าเจอก็ทำให้เลยครับ
ถ้าหลวงพี่ต้องฉันนะครับขอความเมตตาญาติโยมหน่อย หลวงพี่ต้องฉันนะครับพระต้องห่วงฉันนะครับพอเลยห้าโมงแล้ว มันไม่มีโอกาสได้ฉันนะครับนอกนั้นจะต้องฉันนมหรือฉันน้ำ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับกราบนมัสการครับหลวงพี่อำพลครับ
สาธุเจริญพรญาติโยม